สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลคนสวิสสิมาเฮ็ดคลิปอาบน้ำให้ลูกสาวกล้วยไม้ทั้งหลายที่สาวสกลเลี้ยงไว้เด้อค่ะ ตอนนี้ลูกสาวทั้งหลายก็กำลังเริ่มออกดอกอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ หลังจากที่หมดดอกไปเมื่อหน้าหนาวปีที่แล้ว ก็พยายามดูแลรักษาเพิ่นมาตลอด ตอนนี้ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ ลูกสาวเริ่มจะออกดอกใหม่อีกแล้วค่ะ ขึ้นมาหลายแล้วเห็นบ่คะ กำลังแตกดอกออกมา ดีใจหลายค่ะ ลูกสาวออกดอกให้ เดี๋ยวสิอาบน้ำให้เพิ่น แล้วก็สิเอาเพิ่นแช่ไว้อยู่ประมาณจัก 2 ถึง 3 ชั่วโมงเด้อค่ะ สาวสกลบ่ได้อาบให้ดู๋ปานใดเดะค่ะ อาบ 2 อาทิตย์หรือว่า 3 อาทิตย์อาบน้ำให้เพิ่นเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมักน้ำปานใดค่ะ เดี๋ยวสาวสกลจะฉีดน้ำให้ลูกสาวกันนะคะ ใช้อุณหภูมิของร่างกายเราเด้อค่ะ ประมาณ 37 องศา เพิ่นสิมักละอองน้ำ คือจั่งเฮ็ดคือจั่งฝนตกนี่แหละค่ะพี่น้อง กำลังแทงดอกมา มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลย สาวสกลก็บ่ได้ค่อยได้บำรุงอิหยังเพิ่นหลายเด้อค่ะ ก็สิให้อาหารกล้วยไม้ธรรมดาที่เป็นแท่งๆ ก็สิเสียบไว้ในใต้กระถางเพิ่นอย่างละสาม สาม เห็นบ่คะ มันสิเห็นเป็นแท่งสีชมพู สิเสียบอยู่นั่น แล้วเพิ่นก็สิดูด ค่อยๆ ดูด ฮากเพิ่นสิค่อยดูดซึมเอาธาตุอาหารเข้าไป เพื่อที่จะบำรุงให้ดอกมันใหญ่ แล้วก็ดอกมันออกมาสีงามแหมคะ ถ้าเราบ่ให้ก็ได้ แต่ว่าดอกเพิ่นออกมา มันสิบ่ค่อยได้หลาย แล้วก็สิบ่เป็นพุ่มงาม สิเป็นดอกแค่แบบจักประมาณสี่ห้าดอกแหมค่ะ บ่ค่อยนั่นปานใด สาวสกลเคยแบบว่าบ่ให้เพิ่นเลย บ่ให้อาหารเพิ่นเลย แล้วก็มันออกดอกมาบ่ค่อยงามปานใด โอเค เดี๋ยวสาวสกลฉีดน้ำให้เพิ่นแล้วแล้ว แล้วก็สิถิ่มไว้ประมาณจัก 2 ชั่วโมง ถึง 3 ชั่วโมงเด้อค่ะ แล้วจั่งใดสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งจนกว่ารากของเพิ่นเนี่ยสิขึ้นเป็นแบบฉ่ำน้ำเต็มที่ เพิ่นสิดูดซึมน้ำไว้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกเด้อค่ะ หลังจากที่เพิ่นดูดน้ำเต็มที่แล้วเพิ่นสิเป็นแบบใด ตอนนี้ก็ได้เวลาที่สิเอาต้นกล้วยไม้ออกจากน้ำแล้วเด้อค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่ รากของต้นกล้วยไม้หลังจากที่เราแช่น้ำไปประมาณจัก 2 ถึง 3 ชั่วโมงอะ เพิ่นสิอิ่มน้ำแล้วก็สิเป็นรากเขียวใส บ่เป็นสีเขียวขาวขุ่นคือตอนแรกๆ ที่เอาลงมา นี่แสดงว่าเพิ่นได้น้ำเต็มที่แล้วค่ะ เราก็สิเอาเพิ่นออกจากน้ำเนาะ เดี๋ยวเอาเพิ่นออกจากน้ำ หลังจากที่เอาออกจากน้ำนะ เราก็จะต้องพักเพิ่นไว้ให้เพิ่นแห้งก่อน เพราะว่ากล้วยไม้เพิ่นบ่มักน้ำที่แช่ขังไว้เด้อค่ะ ถ้าเกิดแช่ขังไว้แล้วรากเพิ่นจะเน่า ยอดเพิ่นก็สิสดชัน สำหรับตอนนี้เพิ่นได้น้ำเต็มที่แล้ว เพื่อสิบำรุงดอก บำรุงใบต่อไป เดี๋ยวสาวสกลสิเอาเพิ่นออกจากน้ำก่อนค่ะ เอาเพิ่นออกจากน้ำ รากเพิ่นก็สิอิ่มน้ำทุกอันเลยนะคะ ใบเพิ่นก็สิสด สาวสกลสิให้เบิ่งต้นนี้เด้อค่ะพี่น้อง ต้นนี้ฮากของเพิ่นน่ะ สมบูรณ์แฮง เบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นแทงฮากใหม่ออกมา มีแต่ฮากใหญ่ๆ ความสมบูรณ์ของฮากเพิ่นก็ส่งผลเฮ็ดให้เพิ่นน่ะ แทงดอกหลายคือกันเด้อค่ะ เห็นบ่ เพิ่นสิแทงดอกออกมา หม่องฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง ถ้าเพิ่นสมบูรณ์น่ะ เพิ่นสิให้ดอกดีค่ะพี่น้อง ฮากแสดงว่าฮากของเพิ่นน่ะดี อาหารของเพิ่นก็ดี นี่ล่ะค่ะ เหตุผลที่ว่าเป็นหยังเราจะต้องดูแลฮากของกล้วยไม้ให้มันดี แล้วเพิ่นก็สิให้ดอกของเราอะสม่ำเสมอ หลังจากที่เอาเพิ่นขึ้นจากน้ำแล้วเด้อค่ะ เอาเพิ่นวางไว้ ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำจักประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ เพื่อที่สิให้น้ำบ่ขัง แล้วจั่งสิเอาไปเก็บลงใส่ในกระถางกล้วยไม้ไว้คือเก่าเด้อจ้ะ ให้เพิ่นแห้ง โอเค หลังจากที่เอาเพิ่นตั้งพักให้น้ำมันไหลออกประมาณจัก 20 ถึง 30 นาทีแล้ว สาวสกลก็สิเอากล้วยไม้มาลงกระถางที่เตรียมไว้ค่ะ สำหรับกระถางนี่ เอาถุงพลาสติกรองก้นไว้ก่อนเด้อค่ะ เพื่อที่สิ ถุงพลาสติกนี่เพิ่นสิซ่อยเก็บไอน้ำไว้ เวลาอากาศน่ะ ถ้าเราบ่มีถุงพลาสติกรองอะ อากาศมันสิแห้งจนเกินไป บางเทื่อมันเฮ็ดให้ฮากของเพิ่นน่ะแห้งเร็ว แล้วมันเฮ็ดให้เราอะต้องคอยรดน้ำให้เพิ่นน่ะทุกอาทิตย์ ถ้าเราเอาถุงพลาสติกมารองไว้จั่งซี้ มันก็สิเก็บน้ำได้อยู่ประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์ เราถึงค่อยอาบน้ำให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง จะสังเกตบ่คะว่าสาวสกลนี่สิเอากล้วยไม้ตั้งไว้ใกล้ๆ กับหน้าต่าง เพราะว่ากล้วยไม้นี่เพิ่นมักแสงสว่างอ่อนๆ บ่มืดทึบ เพิ่นต้องการความโปร่งแสง แต่ว่าบ่ได้ต้องการแสงที่มันแดดจ้า ถ้าแสงแดดจ้าๆ มันสิเฮ็ดให้ใบเพิ่นไหม้ แล้วเพิ่นก็สิบ่ออกดอก สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สาวสกลคนสวิสก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลคนสวิส ให้ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ